ถ้าผมเดาตัวเองนะอาจจะแบบถ้าเดาไปในแง่แบบกูอัจฉริยะเลยกูกินปั๊บกูรู้เลยนี่ผักกูอ้วกออกเลย อันนี้คือแนวทางหนึ่ง แต่มันก็มีแบบละแม่เหมือนแบบอยากลองว่าเฮ้ยสูตรเนี้ยบวกกับเหมือนลองยาแรงไปเลยอ่ะเหมือนแบบถ้าลูกกูกินหอมได้อ่ะ
อย่างอื่นสบายละ
ผักอื่นลูกกูก็น่าจะลุยได้ แบบกะว่าคราวเนี้ยไม่หัวก็ก้อยวะออกก้อยเลยเฮีย
The Goose Radio เรื่องห่านๆในวันนั้นอาจเป็นเรื่องขำขันในวันนี้ หากคุณมีประสบการณ์ที่คิดว่าเป็นเรื่องห่านๆในชีวิตแทบไม่คิดอยากจะเจอ มาเล่ามาแชร์ประสบการณ์เหล่านั้น อาจเป็นเรื่องขำขันในวันนี้ก็เป็นได้
อย่างเรื่องกินเนี่ยถ้า ส่วนตัวของผมเรื่องที่จะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องกินก็คือ นิสัยการกิน
อืม
ความชอบไม่ชอบอะไรต่างๆไม่เชิงเป็นเหตุการณ์แต่เป็นนิสัยที่เรามีนิสัยการกินที่แตกต่างกันแต่ละคนชอบกินอะไรไม่ชอบกินอะไรและ
อืม
ผมจะบอกว่าไอ้สิ่งที่ชอบไม่ชอบอ่ะมันไม่บางทีนะบางคนก็เป็นเรื่องที่แบบ ก็ฉันไม่ชอบเฉยๆ ไม่แค่ไม่ชอบเฉยๆอะไรเงี้ยอาจจะไม่ชอบรสชาติหรือไม่ชอบกลิ่นหรืออะไรเงี้ยแต่สำหรับผมอะ ไอ้ความไม่ชอบหรือความชอบกินไม่กินอะไรเนี่ย มันมี story มันมีที่มาที่ไปเสมอ อย่างผมเนี่ยผมเป็นคนที่ ไม่ชอบกินผัก
อืม
อันนี้คือถ้าเกิดว่าคนที่แบบ สนิทสนมกันเนี่ยจะรู้เลยว่าผมเป็นคนไม่กินผักตั้งแต่เด็กแต่ไหนแต่ไรไม่กินผักเลยคือถ้าเราไปกินอะไรเนี่ยถ้าตามสั่งเราก็จะสั่งว่าไม่ผัก แต่ถ้าสมมุติว่า มันเลี่ยงไม่ได้ สมมุติเรากินอาหารกลางวันที่โรงเรียนเงี้ย ป้าแม่บ้านเขาจะตักให้เรา เราเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเลือกป้าไม่ผักนะนู่นนี่นั่นโอ้โหคนทั้งโรงเรียนเขากินกัน
เกิดเป็นผักผัดขึ้นมาอย่างเงี้ย
ใช่ไหม ถ้ามีใครมาออเดอร์ว่าแบบเอ้ยสมมุติมีราดหน้ามาราดหน้าก็ต้องใส่ผักคะน้าอะไรเงี้ย ถ้าเราออเดอร์ไม่ผักเนี่ยกลายเป็นว่าเส้นกับหมูเราจะได้เส้นกับหมูผักมันจะไปตกที่คนอื่นเยอะอะไรเงี้ยมันก็ดูไม่ดีแล้วป้าก็ทำให้ไม่ได้เพราะว่าแบบเอ้ย
อ่า
มันส่วนรวมนะลูกนะอะไรเงี้ยเคยไม่ใช่ว่าไม่เคยนะเด็กๆอ่ะตามภาษาผมว่าป้าหนูไม่เอาผักได้ไหมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยป้าก็แบบ เอาไม่ได้นะลูกกินผักเข้าไปจะได้แข็งแรงแข็งแรงอะไรเงี้ยป้าแกก็จะแบบหวังดีกับเราอะแหละ
อ่า
ก็ แต่ทีนี้พอเวลาเราไม่กินผักเนี่ยเราก็เขี่ยทิ้งออกไป ซึ่งไอ้ story ที่มาที่ไปของการที่ผมไม่ชอบกินผักเนี่ย มันเริ่มมาจากตอนเด็กๆคือน่าจะประมาณสัก ผมไม่แน่ใจว่าแบบ เด็กแค่ไหนแต่ แม่เคยเล่าให้ฟังว่าน่าจะประมาณช่วงแบบอนุบาลแบบอนุบาลหนึ่งหรืออะไรอาจจะช่วงประมาณสัก 4-5 ขวบช่วงนั้นน่ะ คือเหมือนกับ ผมอะไม่ได้กินผักเลยคือเหมือนกับเวลาที่แม่บางทีต้มผักต้มอะไรให้พยายามหาวิธีบดนู่นนี่นั่นให้แบบว่า ผักที่เด็กกินง่ายๆนะพวกฟักทองแครอทบดอะไรพวกเนี้ย เออเขาพยายามจะทำให้เรากินอะไรเงี้ย เหมือนเราก็เลี่ยงตลอดเราก็ไม่กินเพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบเอ้ยมันไม่อร่อยอะเหมือนแบบ เป็นเด็กที่ชอบกินอะไรที่มันเป็นเนื้อสัตว์อ่ะเออ
เป็นสายเนื้อ
เออมันสายเนื้อตั้งแต่แบบตั้งแต่เด็กเลยคือแบบถ้ามีผักมีอะไรอย่างเงี้ยโหเราจะไม่เอาเลยแล้วก็ พวกผักใบเขียวอะไรแกก็พยายามจะปั่นให้กินฝึกให้กินแบบสอดแทรกเข้าไป ในอาหารที่เราชอบอะไรเงี้ยเราก็แบบจะรู้สึกเหมือนแบบเหมือนไวอ่ะไวต่อความรู้สึกเกี่ยวกับ เรื่องผักเลยว่าแบบเฮ้ยถ้าใส่ผักมาไม่กิน
อืม
อะไรเงี้ยมันดื้อดื้อพอสมควรเรื่องกินอะไรเงี้ย จนกระทั่งวันหนึ่งแม่เขาไปได้สูตรมาคือปกติอะในไข่เจียวแต่ละบ้านเนี่ยไข่เจียวเขาก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละบ้านต่างกันแบบเฮ้ยใส่ผักอันนั้นไหมใส่ส่วนผสมจะต่างกันใช่ไหมจะเป็นหมูสับหรือบางที่เขาจะใส่หอมบ้างใส่อะไรบ้างอะไรเงี้ย มันจะแล้วแต่บางคนใส่มะเขือเทศใส่อะไรลงไปอย่างเงี้ย แล้วแต่บ้านนั้นแล้วแต่คนทำที่เขาแบบชอบทำกิน ทีนี้ แม่ผมก็คิดว่าเฮ้ยอยากเหลือเกินอยากที่จะให้ลูกอ่ะกินผักด้วยเพราะเห็นว่าผมไม่ชอบกินไข่เจียวก็เลยทำการปรึกษากับเพื่อนแม่ผมก็ปรึกษาเพื่อนพอดีว่าเพื่อนของแม่คนเนี้ยเขาก็มีลูกที่วัยไล่เลี่ยกันกับผมแต่ว่าแบบ เขาจะเป็นลูกสาวแล้วก็อายุมากกว่าผมหน่อย เขาก็เหมือนไปปรึกษาแล้วเขาก็ได้เคล็ดลับอันเนี้ยมาจากเพื่อนว่าเนี่ย ตอนนั้นฝึกให้ลูกสาวกินผักอ่ะ ลูกสาวไม่กินเลยนะผักใบเขียวนู่นนี่นั่นแต่ลูกสาวกินหัวหอมได้ทั้งที่หัวหอมมันเป็นผักที่แบบกลิ่นมันแรงมากบางทีกลิ่นมันแรงกว่าผักใบเขียวอีกอะไรเงี้ย
อืม
แล้วแม่ผมก็ได้วิธีการมาว่าเนี่ยเขาอะเอาหอมนะเหมือนแบบไปเจียวเจียวก่อนสักนิดนึงให้มันแบบพอให้กลิ่นหรืออะไรอะแบบมันจะจางลงอะไรเงี้ยพอเจียวเจียวเจียวมันเริ่มหอม มันเริ่มแต่ไม่ต้องให้กรอบนะให้มันยังนิ่มๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ใส่ไข่เจียวตามที่เราปรุงรสลงไปอะไรอย่างเงี้ยพอกินกับไข่เจียวเนี่ยเนื้อสัมผัสไข่เจียวมันก็จะช่วยทำให้แบบเอ้ยมันดูไม่ค่อยเหมือนผักอะไรเงี้ยแล้วก็หัวหอมเนี่ยพยายามซอยเยอะๆให้มันเล็กๆเละๆอะไรอย่างเงี้ยเด็กจะได้แบบไม่รู้สึกว่าแบบอุ้ยเคี้ยวอะไรที่มันแบบเป็นผักอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะแบบอะไรที่มันเป็นกากใยไฟเบอร์เนี่ย
เราจะรู้สึก
เคี้ยวแล้วมันจะรู้เออ ก็พยายามให้เนียนสุดแม่ผมก็ทำแล้วผมเนี่ยไม่รู้อยู่แล้วเราไม่รู้เวลาเราเป็นเด็กว่าเฮ้ยบางทีแบบกินแล้วเราก็นึกว่าไข่เจียวปกติแม่ก็เอาไข่เจียวมาให้กินคู่กับซอสมะเขือเทศกินอะไรเงี้ยเด็กอะก็กินกินกินไปผมอ้วก แม่งแบบกลายเป็นแบบแม่ก็นึกว่าสิ่งที่ผมอ้วกอ่ะคือลูกไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนั้นอ่ะผมก็ไม่รู้นะเราก็สารภาพตามตรงอ่ะเราไม่รู้หรอกตอน4-5 ขวบเราคิดอะไรใช่ไหมย้อนกลับไปเราก็ไม่รู้หรอกเออเรารู้แค่ว่าแบบถ้าผมเดาตัวเองนะอาจจะแบบถ้าเดาไปในแง่แบบกูอัจฉริยะเลยกูกินปั๊บกูรู้เลยนี่ผักกูอ้วกออกเลย อันนี้คือแนวทางหนึ่ง แต่มันก็มีแบบความรู้สึกอื่นๆว่าเฮ้ยหรือแค่วันนั้นน่ะเราวันนั้นสมมุตินะสมมุติว่าแบบเฮ้ยเราอาจจะแบบกินไปแล้วเราผะอืดผะอมเรารู้สึกไม่ดีอาจจะไม่สบายด้วยก็ได้เลยอ้วกมามันก็เป็นไปได้ไงแต่เราไม่รู้หรอกสาเหตุอะไรแต่สิ่งที่แม่เรารู้คือ
อืม
เนี่ย ลูกฉันน่ะเหมือนแบบพื้นเดิมไม่ชอบผักอยู่แล้วแล้วพอมาเจออันเนี้ยคือหัวหอมเนี่ยผมไม่แตะเลยผมไม่กินเลยตั้งแต่ไหนแต่ไร แล้วแม่เหมือนแบบอยากลองว่าเฮ้ยสูตรเนี้ยบวกกับเหมือนลองยาแรงไปเลยอ่ะเหมือนแบบถ้าลูกกูกินหอมได้อ่ะ
อย่างอื่นสบายละ
ลูกผักอื่นลูกกูก็น่าจะลุยได้ แบบกะว่าคราวเนี้ยไม่หัวก็ก้อยวะออกก้อยเลยเฮีย <laughs> คือ
สมใจอยาก
มีดี <laughs> มีดีกับเฮียออกเฮียเลยอะไรอย่างเงี้ย
อา
นั่นแหละก็เลยแบบแม่ก็เข้าใจแต่คราวเนี้ยกลายเป็นว่าความคิดที่เขาอ่ะอยากจะให้เราอ่ะฝึกกินผักอ่ะ มันสูญสลายหายไปเลยเว้ยกลายเป็นว่าเหมือนเขาสงสารด้วยเห็นสภาพว่าแบบเออลูกอ้วกแตกอะไรเงี้ย
อืม
เขาก็สงสารเขาก็เลยแบบไม่บังคับเรากินผักอีกเลยนะ จนโตมาจนแบบ ผมไม่กินผักจนกระทั่งน่าจะประมาณเกือบ24-25อายุอะจนกระทั่งเราทำงานมาจนถึงจุดหนึ่งที่แบบความถี่เรามันเริ่มต้องเจอกับผักโดยที่เลี่ยงไม่ได้บ่อยๆมันก็เริ่มมาจากมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่แบบว่าบางคนอะไปคุยกับเพื่อนบางคนอะเฮ้ยแม่งมีคนสั่งอย่างนี้จริงเหรอวะบอกมันมีผมเคยเจอเพื่อนผมสั่งแบบนี้ที่ไม่กินผักด้วยกันเนี่ยและผมก็เป็นคนสั่งแบบนี้สมัยก่อนเนี่ยจะมีความที่แบบเคืองกับป้าร้านขายอาหารตามสั่งแถวแถว ออฟฟิศเก่าบ่อยๆเพราะว่า แกเห็นหน้าผมเนี่ยแกจะรู้แล้วว่าผมเป็นคนชอบกินผัดกะเพรามากแต่ไม่ใส่ใบกะเพราณตอนนั้นนะคือแบบอยากได้รสชาติเฉยๆอะก็บอกป้าบอกว่าป้าขอสั่งกะเพราแบบผัดกะเพรานะไม่ใส่ใบกะเพราได้ไหมปรุงให้ผมเฉยๆก็ได้ เขาก็แบบ แล้วไม่กินหมูกระเทียมอ่ะลูกไม่กินหมูผัดน้ำมันหอยอ่ะผมบอกก็ผมไม่ได้อยากกินนะหรือว่าป้าจะผัดเสร็จปุ๊บแล้วก็เอากะเพราเนี่ยเก็บไว้คือด้วยความเราอ่ะเราก็เป็นแบบอาชีพเราเป็นครีเอทีฟใช่ไหมตอนนั้นผมเป็นครีเอทีฟเป็นผู้ช่วยผู้กำกับผมก็ช่วยคิดว่าแบบอ่ะเดี๋ยวป้าจะหาว่ากูกวนตีนผมอะต้องมีวันหนึ่งเลยนะที่แบบตั้งใจไปแบบแต่เช้าเลยแบบ ตอนที่ป้าจัดร้านอ่ะคือกูอ่ะจะมาสั่งข้าวกินตอนเที่ยง แต่ก่อนเข้าออฟฟิศอ่ะกูต้องไปนั่งจับเขาคุยกับเขาอ่ะประมาณเกือบ10 นาทีอ่ะว่าแบบป้าผมอ่ะชอบมากเลยที่ป้าทำอาหารอย่างนี้ แต่ ผมมาเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องกินผัก ฉะนั้นผมไม่อยากกินผัดกะเพราผมเคยลองกินแล้วด้วยมันกินไม่ได้กินใบไม่ได้นะตอนนั้นนะเราก็เลยแบบ มาคุยกับป้าว่าตกลงเหมือนดีลกันว่าเอาอย่างนี้ได้ไหมป้าผมมีเพื่อนที่แบบชอบกินผัดกะเพราเหมือนกันแต่ผมมาไม่กินเอางี้ไหมเพื่อให้ป้าแบบสบายใจเดี๋ยวเวลาผมมาผมจะจูงมือกับเพื่อนคนเนี้ยมาสั่งผัดกะเพรา ป้าผัดให้ผมแบบสูตรของป้าเลยนะ ผัดกะเพรามาแต่พอผัดเสร็จปุ๊บคือป้าตักกะเพราเอาใบอะเอาไปให้เพื่อนผมทั้งหมดเลยแล้วป้าแบ่งแค่หมูสับอะที่มันผัดมาแล้วอะใส่กล่องให้ผมได้ไหม เหมือนแบบข้าวสองกล่องอะป้าผัดมาเลย ก็จะมีแบบเอ้ยป้า แบบหนูเอาไปแยกเองไปนู่นไปนี่ด้านได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอะผมไม่ได้ติดนะบางทีอะแยกได้แต่แค่แบบบางทีแบบเราอะอยากจะรู้ว่าเอ๊ะถ้าเราคุยกับป้าเนี่ยคือคำว่าอาหารตามสั่งเนี่ยในความคิดของเราคือ คนอ่ะ จะสามารถที่จะแบบสั่งได้เมเนจได้ว่าใส่อะไรไม่ใส่อะไร แต่มันก็จะมีปัญหาโลกแตกของเรื่องการกินร้านอาหารตามสั่งอะว่าแบบตามสั่งจริงไหมวะบางทีตามสูตรเขาอะแม่ค้าเขาเคยชินทำมาแบบเนี้ยบางทีเราเขียนไปแล้วเอาอะไรไม่เอาอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันก็ผมเคยถกเถียงเรื่องนี้กับเพื่อนนะเอ้ยอย่างนี้มันก็ไม่ใช่ร้านตามสั่งจริงสิวะเพราะว่าถ้าตามสั่งจริงเราออเดอร์อะไรไปเขาต้องทำตามนั้นสิเราไม่ได้ไปกินร้านที่มันเป็นสูตรแบบชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีทั้งร้านที่แบบโอเคไม่โอเคหมายถึงว่าเขาสามารถทำตามที่เราสั่งได้หรือก็ให้เป็นหน้าที่ลูกค้าเองว่าเอ้ยเดี๋ยวขอทำสูตรตัวเองได้ไหมอ่ะแล้วเดี๋ยวถ้าไม่กินอะไรไปเขี่ยออกเอานะอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็จะมีเหลี่ยมตรงเนี้ยซึ่งบางทีอ่ะคนที่เป็นลูกค้าเราจะรู้สึกนิดนึงว่าแบบ บางร้านที่เขาโอเคยินดีให้บริการเราอ่ะเขาจะมีการแบบโอ้ไม่ใส่ใบนี้เดี๋ยวป้าเพิ่มเนื้อให้นิดนึงนะลูกนะกินแบบ
เนี่ยเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวจัดให้
เออเอออะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ย มันก็เป็นเหมือนแบบคะแนนพิเศษสำหรับลูกค้าว่าหุย ร้านนี้บริการดีนะเขาให้ตามออเดอร์นะอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าไหนที่เขาไม่ทำเนี่ยผมไม่รู้แหละว่าผิดไม่ผิดแต่พอมันมีคำว่าตามสั่งมันจะรู้สึกเออว่าแบบเอ๊ะอย่างงี้ก็ไม่ตามสั่งจริงนี่หว่า อ่ะถูกไหมมันก็นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่มันก็นิดนึงมันก็จะเป็นแบบ
เออคนเรามัน
เออเหมือนแบบอาหารตามสั่งแล้วเราไปสั่งพิซซ่าได้ไหม
อืม
ก็เป็น
พิซซ่ายังสั่งได้นะว่าเอาซอสอื่นอ่ะคุณเปลี่ยนปกติมันจะมีซอสที่ทาใช่ไหม Thousand Island นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราเปลี่ยนได้ซอสที่มันทาอยู่ด้านล่างว่าแบบก่อนจะใส่หน้าพิซซ่าให้เราเลือกหรือหน้าที่เขามีอ่ะเขาเป็นเซตก็จริงแต่สุดท้ายคือเราบอกเขาแบบเอ้ยไม่เอาพริกเขียวนะไม่เอานู่นนี่นะได้
อ่า อืมเฮ้ยบ
เราก็ยังโน้ตเขาก็ยังทำได้
างร้านมีข้าวผัดพิซซ่าด้วย
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันจะมีอันนี้ทีนี้ก็อันเนี้ยผมยกตัวอย่างเหตุการณ์ให้ฟังว่าแบบ อันนี้คือที่มาที่ไปว่าเอ๊ะทำไมไม่กินผักแล้วชีวิตของคนที่ไม่กินผักอ่ะแม่ง มีความเดือดร้อนลำบากยังไงบ้างและผมก็มาเริ่มกินผักได้ เยอะขึ้นตอนที่ น่าจะเกือบเกือบ25คือ ชีวิตอ่ะมันบังคับหน้าที่การงานมันบังคับคือเราทำงานเกี่ยวกับ การถ่ายทำเป็นคนเบื้องหลัง ซึ่ง มันก็จะรู้ดีว่า คนที่ทำงานเหล่านี้บางทีถ้าออกกองอ่ะเวลามันค่อนข้างสำคัญเพราะว่าถ้าเรา plan ถ่ายมาแล้วเนี่ยไม่ควรจะแบบ ไม่ควรจะทำให้มันเลย breakdown เลยเวลาที่กำหนดไว้มันมีค่าใช้จ่ายอีกเยอะมากแล้วก็ มันคือการที่คุณจะต้องทำงานเหนื่อยขึ้นอีกเยอะเลยถ้าเกิดว่าเวลามันเกิน ทีนี้ ไอ้เรื่องอาหารการกินอ่ะส่วนใหญ่อ่ะพอเขาจะควบคุมเวลาเขาก็จะมีอาหารการกินที่เตรียมไว้ให้แบบให้กินเลยโดยที่บางทีเราไม่ได้แบบมีสิทธิ์ที่จะเลือกขนาดนั้นเพราะฉะนั้น มีอะไรคุณก็ต้องกินมันก็ทำค่อยๆหล่อหลอมให้เราอ่ะเป็นคนที่กินง่ายขึ้นแบบเฮ้ยผักเผือกจากใบกะเพราไม่กินตัดสินใจกินว่าตอนแรกก็แบบเอาพูดตรงๆก็ไม่ชอบ กินไปกินมาเริ่มชินจนสุดท้ายตอนนี้คือกินได้เป็นเรื่องปกติ สำหรับกะเพราหรือผักอื่นๆก็เริ่มกินได้เยอะขึ้นมากขึ้นจนอยู่เดี๋ยวนี้อยู่ในจุดที่ว่าตัวเองอ่ะรู้สึกว่าเราก็เราไม่ใช่คนที่ชอบกินผักนะแต่เรากินได้เราไม่ใช่คนที่แบบว่าไม่กินผักอีกต่อไปอ่ะคือเรากินผักได้แต่ว่าอาจจะไม่ทุกชนิดอาจจะไม่เยอะหรือไม่ได้ชอบผักขนาดนั้นแต่เรากินได้ละ
ถ้าเลือกได้ก็คืออาจจะไม่กินก็ได้
ด้วย ใช่ถ้าเลือกได้ก็อาจจะไม่กิน
แต่ถ้าเลือกไม่ได้ก็กินได้อยู่
ใช่หรือบางเมนูบางอย่างที่เราเปิดใจให้มันแล้วลองกินเฮ้ยกินได้เว้ย อย่างกะหล่ำปีผัดน้ำปลาเฮ้ยอร่อย อะไรอย่างเงี้ยคือแบบหลายๆอย่างที่เราเคยรู้สึกว่าแบบมันไม่น่าจะอร่อยเพราะเราแอนตี้ไงเหมือนเราเหมารวมว่าแบบอะไรที่เป็นผักเราจะไม่กินเออแต่พอถึงจุดหนึ่งที่มันต้องปรับตัวแล้วก็เฮ้ยลองเปิดใจให้มันหน่อยดิเฮ้ยมันกินได้นี่หว่ามันก็อร่อยนะอะไรอย่างเงี้ย หลายๆอันมัน ก็ทำให้มุมมองในการกินเราอะเปลี่ยนไปแล้วก็พอมันเปลี่ยนไปอะสุขภาพมันก็ดีขึ้นนะการขับถ่ายจริงๆเราไม่ได้มีปัญหาการขับถ่ายตั้งแต่แรกแต่ว่าแค่รู้สึกว่าพอเรากินผักกินกากใยเข้าไปอะมันก็ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายได้ดีขึ้นแบบดีขึ้นกว่าเดิม เออเกี่ยวอะไรวะเสียงนี้
ขับถ่ายสะดวก
ขับถ่ายสะดวกดีขึ้น
อ่า
เพราะเรามีไฟเบอร์ไง
อืม
เอออันนี้ก็อาจ จะยังเขาเรียกอะไรเรื่องนี้ถ้าใครคาดหวังความฮาก็อาจจะไม่ค่อยมีฮะบวกกับเรื่องของสุขภาพเสียงด้วยที่กูต้องพยายามเค้น ความฮามันก็คงได้เท่านี้แหละท่านผู้ชมมันก็คงไม่ได้ฮาอะไรไปมากกว่านี้แต่ว่าอยากจะแชร์มุมมองแหละว่าแบบ หลายๆอย่างอ่ะมันเปลี่ยนไปได้ตลอดเวลาตามเหตุการณ์ตามอายุตามสถานการณ์ที่เราต้องเจอเหตุปัจจัยหลายๆอย่างอ่ะผมว่าการกินเนี่ยเป็นอย่างหนึ่งที่เราจะเห็นวิวัฒนาการของเราตั้งแต่เด็กจนโตจนแก่ว่าแบบอะไรที่เราไม่ชอบกินบางทีเราก็มาชอบกินตอนแก่อะไรที่เราเคยแอนตี้เราก็อาจจะเปิดใจ เรื่องของการกินมันเหมือนมันยิ่งโตมันยิ่งเปิดโลกอ่ะกิ
อืม
นเพื่อตอนแรกเรากินอาจจะสนองว่าแบบโอ๊ยเรากินเพื่อความอร่อยอย่างเดียวแต่ไปไปมามาพอเริ่มโตขึ้นอ่ะโจทย์ของการกินมันก็เริ่มเปลี่ยนนะคุณอาจจะเป็นโรคแล้วกินบางอย่างไม่ได้คุณต้องมาหาอย่างอื่นกินทดแทนหรือคุณต้องเลี่ยงบางอย่างที่คุณชอบแล้วกินอีกอย่างที่คุณไม่ชอบเพื่อรักษาสุขภาพของคุณเองเพราะฉะนั้นการกินอ่ะมันก็เลยเป็นเรื่องที่ผมรู้สึกว่ามีอะไรน่าคุยเยอะอาจจะแบบมี EP อื่นๆที่เป็นเรื่องของการกินมุมอื่นๆอีก อาจจะมีตลกโปกฮาเดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อนนะอันนี้ยังตลกไม่ได้ฮะเสียงไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่
The Goose Radio เรื่องห่านๆในวันนั้นอาจเป็นเรื่องขำขันในวันนี้ หากคุณมีประสบการณ์ที่คิดว่าเป็นเรื่องห่านๆในชีวิตแทบไม่คิดอยากจะเจอ มาเล่ามาแชร์ประสบการณ์เหล่านั้น อาจเป็นเรื่องขำขันในวันนี้ก็เป็นได้